เนี่ยครับ เวลาเจ็บเวลาป่วยนะครับ ต้องข้ามมารักษาอยู่ที่ประเทศไทยนะครับทุกคน นะ ไม่มีคนมาด้วยนะ เนี่ยครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยต้องไปพยุงนะครับ นะนี่คือน้ำใจคนไทยที่มีต่อคนลาวนะครับ นะ นี่แหละทำให้คนลาวเนี่ยครับ
มือนะยายเด้อ
รักคนไทยนะครับ รักเหมือนพี่คนหนึ่งเลยนะครับ นี่เห็นไหมทุกคนสังเกตไหม ก็จะมี
โอ้ก็เด็ก
คุณยายนะครับ
ง่ายเลยครับ
เนี่ยครับเอาข้าวเอาของมาขายนะครับ
เป็นขนมปังครับ
เนี่ย นะครับ อันนี้มารักษาตัวนะนี่คุณพ่อคนนี้นะครับ ก็มารักษาตัวนะครับ ทุกคน
เอาไว้ที่เพื่อได้แก้อีก
ใช่ไหม มาตลาดก็มาฝั่งไทย มารักษาตัวก็มาฝั่งไทยนะครับ นะหลายๆอย่างที่ไทยกับลาวนะครับ ได้ พึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนะครับ ทุกคน นี่ครับผู้สาวโอ้ผู้สาวงามนะครับ ทุกคน เนี่ย คือไม่ต้องใช้ล่ามแปลทุกคนว่าต้องเว่าภาษาไทยเลยนะครับ คือ พูดภาษาลาวใส่เจ้าหน้าที่นะครับ ทุกคน
ซอยแล้วแน่ซอยแล้วแน่
นี่เห็นไหม
หิวหอยหิวในหอยหัน
ซอยแล้วเนี่ยซอยแล้วเนี่ยครับ ทุกคน
หอยหอม บ่แล้วบอกกับบาวาลีอ่ะ
คือเว่าภาษาเดียวกันรู้เรื่องครับ ทุกคน บ่ต้องไปใส่ล่ามแปลนะครับ ขามมาปุ๊บนะครับ
โล
สื่อสารกันรู้เรื่องเลยครับ ไทยลาวครับ
จะนับว่าโลนึงมีจักหน่วย
โลนึงมันต้องแกะออกมาทางแล้วเนาะ
เจ้าหน้าที่นะครับหยอกสาวลาวเนาะ ครับ อันนี้คือบรรยากาศอยู่ที่ด่านโขงเจียมนะครับผมเป็นด่านจุดผ่อนปลนนะครับเนาะอำเภอโขงเจียมนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ทุกคน นี่ครับ ฝนตกเจ้าหน้าที่ก็ทำงานนะครับ นี่
คักแท้
นี่นั่งเรือเล็กเรือน้อยนะครับ ตลาดนัดไทยลาวจะมีแต่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับ ตามที่บอลไปดูข้อมูลมานะ
อำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับโอ๊ต
โอ้อันนี้จังหวัดนครพนมอ่ะอันนี้อีก
ตามฤดูกาลกำลังแบก
อันนี้อีกช็อตหนึ่งนะครับ ทุกคน
พี่น้องครับเช้าๆครับฝนตกดินได้มื้อนี้
จะมีจังหวัดนครพนม แล้วก็โขงเจียมนะครับ โขงเจียมในอุบลนะครับเนาะ ก็จะมีตลาดนัดนะครับ จุดผ่อนปลนเนาะระหว่างไทยลาวนะครับ ก็มี หลาย หลายด่านอยู่นะครับ ทุกคนเนาะหลายหลายด่านอยู่นะ
ไปขายบ่ครับ
นี่
โลจะบาทครับ โลจะบาท
ใช่ไหมคนลาวต้องซื้อเงาะ จะเป็นเงาะแล้วก็แก้วมังกรผลไม้นั่นแหละนะครับเนาะผลไม้ไทยอ่ะ ซื้อไปขายฝั่งลาวครับพี่น้อง
ไปตู้
เนี่ย ก็หาปลาหาของป่าแล้วมาขายฝั่งไทย แล้วก็ซื้อของไทยไปขายฝั่งลาวนะครับ นี่ผู้สาวลาวครับ นี่โอ้โหปลา
เอาปลา
อุ้ยปลาตัวใหญ่ปลาอย่างน้อยปลากดบ่ปลาคังบ่
ปลาหยัง อุ้ย
ปลาอีหยัง เจ้าหน้าที่ยังขนาดเจ้าหน้าที่ยังถามเนาะว่าปลาอีหยังปลาย้อนโอ้ปลาย้อน
แต่มันตัวใหญ่ครับ
เนี่ยครับ นี่นะครับขวดนะอันนี้ขวดนึ่งข้าวนะครับ
วางก่อนวางก่อน
อ่า
อย่าบอกนะว่าได้ซ้ำนี่
อ๋อ เหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ปฐมพยาบาลด้วยนะครับทุกคนเห็นกระเป๋าพยาบาลด้วยนะ
บ่มีไงบ่มีไงไปบ่มีไงเลยนี้ได้
แกล้งเด็กเนาะ อ๋อมีหลายชุดมากนะครับ ชุดเจ้าหน้าที่นะครับ เห็นเป็นสีขาวสี เป็นมีทั้งตำรวจทั้งทหารทั้งพยาบาลเหรอแล้วก็มีทั้งสุนัขด้วยนะครับ ทุกคน
ทำงาน
เนี่ยสุนัขด้วยนะ เนี่ยครับมีสุนัขด้วยนะครับ
เด้อผู้ใหญ่เด้อ
นี่กลับแล้วซื้อข้าว
บ่ได้มี
ข้าวหรือปุ๋ย
แอวหักนี่
อันนี้น่าจะปุ๋ยนะครับทุกคน
โอ้
สื่อปุ๋ยนะครับ
โอ้
อ๋อ
เออถิ่มเลย
<laughs> เนี่ยนะครับ ขามมา ขามเรือหน่อยมากนะครับ เนี่ยนะครับ อยากให้ พี่น้องชาวไทยชาวลาวได้เห็นเนาะคนที่ไม่เห็น คนที่ยังไม่ได้เห็น บรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่เรา มีสายสัมพันธ์ต่อกันนะครับเนาะหลายๆ คนอาจจะยังไม่เห็นนะมุมแบบนี้นะครับ ทุกคนเนาะก็อยากให้เห็นนะว่า คนไทยคนลาวเนี่ยนะครับ มีความรู้สึกดีๆต่อกัน
3 โลปลาย
มาตลอดนะครับ บางคนพวกมนุษย์ถ้ำบ่เคยเห็นนะครับ ก็อยากให้เห็นเนาะ เนี่ยครับโอ้โหเนินสูงอยู่นะ นี่คุณยายน่าจะมาไปหาหมอมานะเนี่ยคุณยายเนี่ยนะครับ คุณยายเนี่ยส่วนมากคนมีอายุเนาะเขาก็จะข้ามมารักษาฝั่งไทยนะครับ ต้องอาศัยโรงพยาบาลไทยนะครับ นี่ก็ซื้อของกลับไปขายนะครับนี่ทุกคนเป็นรถเข็นนี่ ก็หาของป่าหาปูหาปลามาขายฝั่งไทยอย่างนี้เนาะแล้วก็ซื้อของ พวกชูรสพวกมาม่าปลากระป๋องหรือว่าเงาะผลไม้รากไม้ก็ไปขายฝั่งลาวนะครับ เป็นการแลกเปลี่ยนกันนะครับ นี่ครับ โอ้ สาดเสื่อ ขวดด้วยนะครับ ขวดนึ่งข้าว สานเสร็จแล้วก็เอามาขายฝั่งไทยนะครับ
50ค่ะต้อง
นี่
ปลายังครับเนี่ย
ปลาจอก
ปลาจอก
ปลาจอกครับ
ไม่ได้ฟังผุนป่ะครับ
แมน
พวงละ50 บาท
โลละ50
บ่เป็นโล
ห่อละ50
ต้องหนึ่ง50 บาท
ต้อง
ตองเขาเรียกว่าตองหนึ่ง50 บาทนะครับ อันนี้อยู่ที่ท่าเรือโอ้โหจะสังเกตเห็นหวดไหมทุกคน เต็มอยู่ที่หลังคาเรือนะครับ ที่ขนกันมาขายฝั่งไทยนะ ขวดเห็นไหมทุกคนเต็มอยู่ที่หลังคาเรือนะ โอ้
เต็มเรือทุกลำครับ
เต็มทุกลำอ่ะทุกคน
ซื้อของกลับ ประเทศ เต็มเรือทุกลำ
นี่นะครับเรือฝั่งลาวนะครับที่
ลำของมาจากปากเซ
ขน ของมาขายฝั่งไทยนะครับ อันนี้เป็นถั่วงอกเหรอ หรือข้าวโอ้หวด
ครับบรรยากาศ ท่าเรือจุดผ่อนปรนเพื่อการค้าไทยลาวอำเภอโขงเจียมครับ
โอ้โห อำเภอโขงเจียมครับทุกคนจังหวัดอุบลเนาะ อุบลราชธานีเป็นตลาดนัดไทยลาวเขาเรียกว่าตลาดนัดไทยลาวนะครับทุกคน เนี่ยครับ
โอ้ เต็มเรือเลยลำ
เห็นแล้วก็ชื่นใจนะครับทุกคนเนาะ เห็น ภาพแบบนี้นะครับวันนั้นก็เห็นแล้วก็ ชื่นใจอิ่มไปด้วยนะครับอิ่มไปด้วยแบบความสุขนะครับความสุขที่คนไทยเขามีต่อคนลาวนะครับ บอลเห็นคลิปแบบนี้นะครับ คือจากเดิมบอลก็รักคนไทยอยู่แล้วนะครับก็ยิ่งรักยิ่งรัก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 ขึ้นไปกันใหญ่นะครับทุกคนเพิ่มทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆนะครับทุกคน เห็นคนไทยเขาดีกับต่อคนลาวนะครับเนาะหวังว่า คนลาวหลายๆคนเนาะจะเห็นบรรยากาศ แบบนี้นะครับจะเห็นคลิปนี้เนาะที่คนไทยเขา มีน้ำใจต่อเรานะครับให้เรามารักษาฝั่งไทยนะครับให้เรามา ขายของฝั่งไทยนะครับเพื่อจะ นำสินค้านะครับที่ชาวบ้านหามาได้มาทำเป็นเงินนะครับนะบางคนก็ นะครับ เอาไปต่อยอดชีวิตได้เยอะนะครับทุกคนเนาะคือเอาของมาขายอยู่นี่ประจำนะครับเนาะมาขายประจำแล้วก็ขายเป็นเงินบาทได้แล้วก็สามารถ ซื้อสินค้าฝั่งไทย กลับไปสู่ฝั่งลาวด้วยนะครับทุกคนเนาะ ก็ เนี่ยแหละนะครับปากท้องของประชาชนเนาะเขตชายแดนก็พึ่งไทยนะครับพึ่งไทยไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรงพยาบาลหรือว่าเรื่อง อาหารการกินนะครับเนาะก็ยังพึ่งไทยหลายๆอย่างนะครับทุกคนคนไทยก็ยินดีต้อนรับคนลาวนะครับทุกคนเนาะ ก็โอเคครับทุกคนเนาะทุกคนมีความเห็นยังไงครับกับคลิปวิดีโอนี้ครับทุกคนก็ สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้นะครับผมเนาะสำหรับคลิปนี้ครับบอลน้อยขอตัวลาไปก่อนเด้อสวัสดีครับ